สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเที่ยวทั่วไทยครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวตลาดต่างๆนะครับคุณต้องมาที่นี่ครับที่นี่นั้นแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน ที่นี่ครับตลาดน้ำศิลปะกลางดงนั่นเองครับและที่สำคัญครับนี่ เขตปลอดการเมืองด้วยครับ คุณลุงน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามตรงๆเลยที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
นะฮะ สิ่งแรกก็คือต้นไม้เป็นป่าที่สร้างขึ้นมาใช้เวลาเกือบ30 ปีนะครับ
อืม
แล้วก็สวนซ่อนศิลป์เนี่ย
ครับ
เป็นสวนที่เรานำเอาศิลปะเข้ามาซุกซ่อนอยู่ในสวน สมกับชื่อนั้นนักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยเราจะมีแผนผังให้และให้เขาเดินตามหมายเลขมีบ้านของศิลปินแต่ละสาขา
อืม ครับ
นะครับมีตั้งแต่บ้านนักเขียน
อืม
บ้านศิลปินวาดรูปบ้านช่างปั้นบ้านช่างไม้นั้น นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะได้หลากหลายได้สัมผัสกับ ความเย็นที่ได้จากต้นไม้
อืม
ที่ลุงน้อยบรรจงสร้างขึ้นมา
ครับ
ใน30 ปีที่ผ่านมา
ครับ สถานที่แห่งนี้คือเริ่มต้นจากเป็นพื้นที่ที่เป็นไร่ข้าวโพดด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับ
เป็นพื้นที่แห้งแล้งนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะฮะต้นไม้ต่างๆนานานี่คือเมื่อก่อนนี้ย้อนกลับไป30 ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรเลย
ลุงน้อยเปิดที่นี่เหมือนกับเป็นสถานที่ตัวอย่าง ที่หนึ่ง ลุงน้อยเชื่อว่าทุกคนมาที่นี่จะ ชอบเสน่ห์ของที่นี่ แต่สิ่งที่แฝงอยู่นั้นก็คือการสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเนี่ยกลับไปแล้วคิดที่อยากจะคืนชีวิตให้กับธรรมชาติ ช่วยกันปลูกป่ากลับคืนให้กับโลกใบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่ตลาดน้ำศิลปะกลางดงเป็นสถานที่ที่คุณผู้ชมนั้นสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้มาสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นแบบนี้นะครับมาเก็บภาพความประทับใจแล้วก็แชร์ต่อๆกันได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของผู้ที่ก่อตั้งแห่งนี้เขาหวังเพียงว่าให้ผู้ที่มาสัมผัสได้รู้จักหวงแหนต้นน้ำลำธารป่าไม้ต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถสร้างขึ้นเองได้เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นเริ่มปลูกเพียงแค่ต้นแรกเท่านั้นครับสำหรับวันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ